สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับพบกับช่องTHaUpdateนะครับ ติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจ น่าติดตามกันนะครับ มีความเคลื่อนไหวที่ต้องติดตามกันนะครับ โดยเฉพาะเรื่องของ BRICS+ นะครับ ที่หลายคนนั้นจับตามองว่าอาจจะเป็น สิ่งที่นำพาไปสู่การเปลี่ยนแปลงสู่โลกหลายขั้วนะครับ แต่เวลานี้บรรดานักวิเคราะห์นั้นมองว่า มันอาจจะเกิดจุดจบ ของโลกหลายขั้ว เมื่อ BRICS+ ไร้เอกภาพ จีน รัสเซีย อินเดียกำลังเดินคนละทิศคนละทาง การขยายสมาชิก แต่ว่า ทำได้แต่ไร้เอกภาพนะครับ ซึ่งแน่นอนเขาบอกว่า เรื่องนี้เนี่ยมันทำให้การเปิดทางเกี่ยวกับเรื่องของ คณะกรรมการแห่งสันติภาพของโดนัลด์ทรัมป์นั้นเนี่ยครับอาจจะเติบโตขึ้นมาแทนที่ ความเคลื่อนไหวทั้งหมดเป็นอย่างไร เดี๋ยวผมจะมาเล่าสู่กันฟังนะครับ แต่ว่าก่อนที่คุณผู้ชมนั้นจะไปติดตามเรื่องราวข่าวสารทั้งหมดนั้น ฝากคุณผู้ชมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องTHaUpdateกันก่อน ท่านจะได้ติดตามเรื่องราวข่าวสารในทุกๆวันนะครับ ที่ผมนั้นนำเสนอให้กับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังได้ติดตามรับชมรับฟังกันครับ เอเชียไทม์รายงานนะครับว่ากลุ่มความร่วมมือที่ไร้ผู้นำและเต็มไปด้วยผลประโยชน์ที่ขัดแย้งกันกำลังถูกโชคชะตากำหนดให้เป็นเพียงผู้ชมในความฝันเรื่องของโลกหลายขั้วอำนาจของตนเอง การประชุมสภาเศรษฐกิจ World Economic Forum ที่เมืองดาวอสได้ฉายภาพให้เห็นถึงความแตกแยกที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้นในแนวทางจัดการเสถียรภาพโลก ในขณะที่การก่อตัวอย่างเป็นทางการของคณะกรรมการสันติภาพของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ส่งสัญญาณถึงการก้าวไปสู่แนวทาง แบบ เอกภาคีนิยมและการแก้ปัญหาความขัดแย้งผ่านข้อตกลงเชิงธุรกิจ สิ่งนี้ได้เปิดโปงข้อจำกัดเชิงโครงสร้างของกลุ่มพันธมิตร BRICS+ ไปพร้อมๆกัน BRICS+ ซึ่งเป็นที่นิยมมายาวนานในฐานะทางเลือกหลักแทนการบริหารจัดการโลกที่นำโดยชาติตะวันตกกำลังเผชิญกับวิกฤตเชิงยุทธศาสตร์เมื่อระบบระหว่างประเทศขยับทิศทางไปสู่การทูตที่นิยามด้วยลัทธิทวิภาคีและการใช้ความสัมพันธ์ส่วนตัวรอยร้าวใน BRICS+ ได้เริ่มขยายกว้างขึ้น สำหรับผู้ที่ประเมินการบริหารจัดการโลกอย่างเป็นกลางสภาวะชะงักงันของ BRICS+ ในปัจจุบันไม่ใช่เรื่องผิดปกติแต่เป็นภาพสะท้อนของเนื้อแท้ในตอนก่อตั้งแม้จะมีชื่อเสียงว่าเป็นผู้ทำลายระบบเก่าๆแต่โดยหลักแล้วกลุ่มนี้กลับแสดงบทบาทเป็นเพียงตัวแสดงที่ต้องการปฏิรูปภายใต้กรอบของสหประชาชาติโดยขาดความทะเยอทะยานและขีดความสามารถในการปฏิวัติที่จำเป็นต่อการเข้าแทนที่สถานะเดิม การขาดความสอดประสานทางอุดมการณ์นี้ถูกซ้ำเติมด้วยภาวะสุญญากาศของผู้นำและผลประโยชน์ที่แตกแยกจากกันของมหาอำนาจหลักได้แก่เอกสิทธิ์ทางเศรษฐกิจของจีนการมุ่งเน้นด้านการทหารของรัสเซียและพันธสัญญาในการรักษาสมดุลความสัมพันธ์หลายด้านของอินเดียยิ่งไปกว่านั้นการขยายตัวของกลุ่มในปี 2024 ได้ให้ความสำคัญกับความกว้างขวางทางภูมิศาสตร์มากกว่าการลงมือทำร่วมกันยิ่งทำให้กลุ่มนี้ทำงานได้ยากขึ้นในฐานะศูนย์กลางการบริหารโลกที่ไม่ใช่ตะวันตกในยุคสมัยที่ถูกนิยามตามลัทธิทำธุรกรรมที่มีทรัมป์เป็นศูนย์กลางความรวดเร็วของสถาบัน ปะทะกับฉันทามติแบบราชการ ความแตกต่างบนพื้นฐานระหว่างคณะกรรมการแห่งสันติภาพของทรัมป์และกรอบการทำงานของ BRICS+ อยู่ที่ความรวดเร็วของสถาบัน คณะกรรมการแห่งสันติภาพถูกวางโครงสร้างเหมือนบริษัท private equity โดยมีทรัมป์เป็นประธานตลอดชีพและมีค่าธรรมเนียมแรกเข้า 1,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐสำหรับการเป็นสมาชิกถาวร ซึ่งเป็นโมเดลที่เอื้อต่อการตัดสินใจที่รวดเร็วแม้จะเป็นไปตามอำเภอใจของบุคคลก็ตาม ในทางตรงกันข้าม BRICS+ นั้นยังคงยึดติดกับโมเดลพหุภาคีนิยมที่เน้นฉันทามติ ซึ่งโดยธรรมชาติแล้วมีความล่าช้าเนื่องจากกลุ่มดำเนินงานภายใต้ตรรกะการปฏิรูปตามกฎบัตรสหประชาชาติ ซึ่งมักถูกทำให้เป็นอัมพาตจากพันธสัญญาที่มีต่อกระบวนการที่ถูกต้องตามระเบียบ ในขณะที่ในส่วนของคณะกรรมการสันติภาพสามารถประกาศจัดตั้งคณะกรรมการบริหารกาซาพร้อมอำนาจสั่งการและการแต่งตั้งตัวบุคคลได้ทันที แต่BRICS+ กลับดิ้นรนเพียงเพื่อให้บรรลุข้อตกลงด้านเครื่องมือทางการเงิน เช่นสกุลเงินร่วมหรือว่าความแตกต่างทางนโยบายการคลังระหว่างสมาชิก ความเสื่อมถอยโครงสร้างของ BRICS+ เห็นได้ชัดที่สุดจากการแตกแยกของ3เสาหลักจีนรัสเซียและก็อินเดีย ต่างจากคณะกรรมการแห่งสันติภาพที่ได้รับประโยชน์จากอำนาจที่รวมศูนย์อยู่ที่ประธาน ตัวประธาน แต่ว่า BRICS+ นั้นยังคงเป็นยักษ์ที่ไร้หัวการอยู่รอดของกลุ่มพึ่งพาความกำกวมเชิงยุทธศาสตร์มานาน ซึ่งตอนนี้ความกำกวมนั้นถูกลอกออกด้วยแรงกดดันจากสภาพแวดล้อมโลกที่เน้นการทำธุรกรรมอย่างเข้มข้น จีนยังคงเป็นเครื่องยนต์เศรษฐกิจที่ขาดไม่ได้ของกลุ่ม แต่ทว่าในความสนใจของจีน ที่การใช้ BRICS+ เป็นแพลตฟอร์มทำ ท้าทายอำนาจดอลลาร์ซึ่งเป็นเป้าหมายมักทำให้พันธมิตรคนอื่นๆแปลกแยกเพราะพวกเขากลัวว่าเป็นเพียงการแลกเปลี่ยนเจ้าโลกรูปแบบหนึ่งไปสู่อีกรูปแบบหนึ่งเท่านั้นในขณะเดียวกันนั้นรัสเซียทำหน้าที่เป็นมหาอำนาจทางทหารของกลุ่มแต่จุดสนใจของรัสเซียกลับถูกจำกัดแคบลงจากการพึ่งพาตลาดจีนที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้นสร้างโครงสร้างอำนาจภายในเอียงกระเทเร่และบั่นทอนคำกล่าวอ้างของกลุ่มที่ว่าจะเป็นทางเลือกและแบบประชาธิปไตยในขณะที่อินเดียเป็นตัวแปรสำคัญที่สุดคานความสามารถความสามัคคีของกลุ่มความสัมพันธ์ระหว่างนายกรัฐมนตรีนเรนทราโมดีและโดนัลด์ทรัมป์เข้าสู่ช่วงเวลาแห่งความเป็นปฏิปักษ์ที่ถูกจัดการภายหลังสงครามภาษีปี 2025 การที่สหรัฐเรียกเก็บภาษีสินค้าอินเดีย 50% เพื่อตอบโต้ความสัมพันธ์ด้านพลังงานระหว่างอินเดียกับรัสเซียรวมถึงการปฏิเสธที่จะรับรองวาทกรรมของทรัมป์เกี่ยวกับการหยุดยิงระหว่างอินเดียกับปากีสถานถือเป็นความผิดหวังครั้งใหญ่ของนเรนทราโมดีอย่างไรก็ตามจะเป็นความผิดพลาดหากทึกทักเอาว่าความตึงเครียดนี้จะเปลี่ยนให้อินเดียกลายเป็นนักปฏิวัติต่อต้านตะวันตกที่เหนียวแน่นภายในBRICS+ แม้ว่าอินเดียจะพยายามสร้างความยืดหยุ่นทางการเงินผ่านการค้าสกุลเงินท้องถิ่นแต่อินเดียก็ไม่ได้มีความสนใจที่จะเป็นนักปฏิวัติ North Western ในกลุ่มนี้ อำนาจตัดสินใจที่จะเป็นอิสระเชิงยุทธศาสตร์ของอินเดียนิยามด้วยการปฏิเสธที่จะเป็นตัวแสดงแบบเลือกข้างการที่อินเดียลังเลที่จะเข้าร่วมคณะกรรมการแห่งสันติภาพที่ดาวอสไม่ใช่การแสดงความขัดขืนที่นำโดยบริกแต่เป็นการวางเดิมพันที่คำนวณมาแล้วเพื่อให้แน่ใจว่าอินเดียจะไม่ถูกลดระดับลงเป็นเพียงตรายางให้กับขั้วอำนาจใดขั้วอำนาจหนึ่งพร้อมกับความเสี่ยงที่ว่าวันหนึ่งนั้นคณะกรรมการสันติภาพอาจจะเข้าแทรกแซงข้อพิพาทระหว่างอินเดียกับปากีสถาน ความขัดแย้งในตัวเองของ Big Three ส่งผลให้สถาบันขาดความทะเยอทะยาน ในขณะที่คณะกรรมการสันติภาพสามารถปรับตัวด้วยความคล่องตัวเหมือนบริษัทเอกชน แต่ BRICS+ นั้นกลับถูกลดชั้นลงเหลือเพียงการออกคำประกาศเชิงอุดมคติ การขยายตัวล่าสุดทำให้ปัญหานี้รุนแรงขึ้น โดยการให้ความสำคัญกับความกว้างขวางทางภูมิศาสตร์ มากกว่าความลึกซึ้งเชิงยุทธศาสตร์ กลุ่มได้เพิ่มรอยเท้าไปทั่วโลก แต่ต้องแลกด้วยขีดความสามารถในการลงมือทำร่วมกัน ในขณะที่โลกนิยามด้วยการทำธุรกรรมทวิภาคีฉับไว BRICS+ ที่ทะเยอทะยาน และก็มีความเทอะทะนั้นกำลังแตกแยกก็พบว่าโลกหลายขั้วที่ไร้ศูนย์ถ่วงที่รวมกันเป็นหนึ่งนั้นไม่ต่างอะไรจากภาวะอัมพาตกับดักของการขยายตัวการตัดสินใจขยายบริกสู่ BRICS+ ถูกนำเสนอว่าเป็นหมุดหมายทางประวัติศาสตร์แต่ทว่าในมุมมองเชิงวิเคราะห์มันทำหน้าที่เป็นการทำให้ยุทธศาสตร์เจือจางลงมากกว่าเป็นการทวีคูณพลังการรับสมาชิกที่หลากหลายเข้ามารวมถึงอิหร่าน อียิปต์ เอธิโอเปีย สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์และล่าสุดคืออินโดนีเซีย กลุ่มได้แลกความสามัคคีในที่เหลืออยู่กับรอยเท้าทางภูมิศาสตร์ที่กว้างขึ้นแต่กลวงเปล่ากับดักการขยายตัวนี้ชัดเจนขึ้นเมื่อกลุ่มพยายามที่จะดำเนินการเนี่ยครับในการที่ พยายามนั้น กดดันไปยังรัฐบาลของโดนัลด์ทรัมป์ในสมัยที่ 2 แต่ก็ปรากฏว่าไม่เป็นผลในองค์กรพหุภาคีใดก็ตามความยากของการลงมือทำร่วมกันจะเพิ่มขึ้นเป็นทวีคูณตามจำนวนสมาชิกใหม่โดยเฉพาะเมื่อสมาชิกเหล่านั้นนำมาซึ่งผลประโยชน์ระดับภูมิภาคที่แข่งขันกันและระดับการพึ่งพาระบบการเงินตะวันตกที่แตกต่างกันการรวมซาอุดีอาระเบียและสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ซึ่งสกุลเงินยังผูกติดกับดอลลาร์สหรัฐทำให้ความพยายามในการลดการพึ่งพาดอลลาร์สหรัฐอย่างจริงจังกลายเป็นเรื่องซับซ้อนและเปลี่ยนสิ่งที่เคยเป็นความทะเยอทะยานหลักของบริกให้กลายเป็นเพียงอุปสรรคทางเทคนิคชุดหนึ่งยิ่งไปกว่านั้นครับการเข้ามาของคู่แข่งในภูมิภาคอย่างอียิปต์และเอธิโอเปียพร้อมกับความขัดแย้งที่มีอยู่ในตัวของมันเองกับอิหร่านท่ามกลางระบบเศรษฐกิจที่อิงกับตะวันตกมากกว่าทำให้มั่นใจได้ว่าฉันทามติจะถูกจำกัดอยู่เพียงระดับต่ำสุดที่ทุกคนยอมรับได้เท่านั้นเส้นตายของความชอบธรรมเหล่านี้ช่วงก่อนที่มีมติคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติ 2803 จะหมดอายุลงในสิ้นปี 2027 จะเป็นหน้าต่างสำคัญสำหรับการทดลองการทูตครั้งนี้จนกว่าจะถึงตอนนั้นคณะกรรมการแห่งสันติภาพจะยังคงเสวยสุขในภาวะก้ำกึ่งของความชอบธรรมโดยดำเนินงานการรับรอง จากอาณัติของสหประชาชาติในขณะที่สร้างพฤติกรรมการทูตแบบเน้นธุรกรรมอย่างเข้มข้นที่เลี่ยงผ่านองค์กรที่อนุญาตให้จัดตั้งมันขึ้นมาขณะที่มหาอำนาจภูมิภาคอย่างอียิปต์ตุรกีและซาอุดิอาระเบียเริ่มที่จะบูรณาการ เข้ากับโครงการบริหารของคณะกรรมการสันติภาพพวกเขาได้สร้างนิสัยในการร่วมมือกันนิยามด้วยการซื้อใจแบบทวิภาคีและการเข้าถึงประธานโดยตรงในหน้าต่างแห่งเวลาวิกฤตนี้BRICS+ เสี่ยงที่จะตกขบวนโดยทำได้เพียงเสนอความสามัคคีในเชิงสัญลักษณ์ในขณะที่สมาชิกของตนกำลังถูกดึงเข้าสู่วงโคจรศูนย์กลางอำนาจที่ใช้งานได้จริงและให้ผลลัพธ์ที่รวดเร็วกว่าอย่างไรก็ตามความอยู่รอดในระยะยาวของคณะกรรมการสันติภาพผูกติดอยู่กับการทดสอบเพียงหนึ่งเดียวนั่นก็คือกาซาโครงสร้างสถาปัตยกรรมอันทะเยอทะยานที่เผยโฉมที่ดาวอสทั้งกองกำลังรักษาเสถียรภาพนานาชาติคณะกรรมการแห่งชาติเพื่อการบริหารกาซาฝ่ายเทคโนแครตนะครับและฟื้นฟูนิวกาซามูลค่า 2.5 หมื่นล้านดอลลาร์สหรัฐจะต้อง ข้ามภาพจำลองที่สร้างจาก AI ไปสู่เสถียรภาพที่จับต้องได้จริง หากคณะกรรมการสันติภาพพิสูจน์แล้วว่าไม่สามารถจัดการกับความเป็นจริงของการกำหนดชะตากรรมตนเองของชาวปาเลสไตน์หรือความท้าทายด้านความมั่นคงในพื้นที่ ความเกี่ยวข้องของมันก็น่าจะระเหยไปพร้อมกับมติ 2803 ความล้มเหลวในกาซาจะเปิดเผยให้เห็นว่าคณะกรรมการสันติภาพเป็นเพียงส่วนขยายความทะเยอทะยานส่วนบุคคล มากกว่าจะเป็นทางเลือกที่ ยั่งยืนในการบริหารจัดการโลก แต่ถ้าว่าความล้มเหลวของ คณะกรรมการสันติภาพก็ไม่ได้หมายความว่าจะเป็นชัยชนะของโมเดล BRICS+ โดยอัตโนมัติ การที่กลุ่มยังคงเงียบงันและไม่สามารถนำเสนอกรอบการทำงาน เพื่อรักษาเสถียรภาพที่นำไปสู่การปฏิบัติได้จริง เพื่อมาแข่งขันยิ่งตอกย้ำภาพลักษณ์ของการ เป็นเพียงเวทีที่คอยตั้งรับสถานการณ์ ในวิถีของการบริหารจัดการโลกในปัจจุบัน สุนทรียศาสตร์ที่อิงตามกฎเกณฑ์ของ BRICS+ กำลังถูกตามหลัง ด้วยความเป็นจริงที่อิงตามข้อตกลงของคณะกรรมการสันติภาพ ไม่ว่าลัทธิทำธุรกรรมของทรัมป์จะประสบความสำเร็จหรือว่าล้มเหลว แต่มันได้เปิดเผยความจริงพื้นฐานประการหนึ่ง ในยุคสมัยแห่งวิกฤตที่รุนแรง กลุ่มที่ไร้หัวและมีผลประโยชน์ที่แยกส่วนกัน ย่อมถูกลิขิตให้เป็นเพียงผู้ชม ในความฝันเรื่องของโลกหลายขั้วของตัวเอง ความเปราะบางของกลุ่ม BRICS+ ในเชิงโครงสร้าง ชี้ให้เห็นว่าการขยายตัวของสมาชิก กลายเป็นดาบสองคมที่ทำลายความเป็นเอกภาพ และการก้าวขึ้นมาของโมเดลการทูตแบบ คณะกรรมการสันติภาพของทรัมป์ได้กลายเป็นบททดสอบสำคัญที่เปิดเผยให้เห็นว่าพหุภาคีนิยมแบบเดิมอาจไม่ทันต่อเหตุการณ์โลกที่ต้องการความฉับไวและการทำข้อตกลงที่จับต้องได้จริง นี่ก็เป็นอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับที่ช่องTHaUpdateนั้นนำมาฝากคุณผู้ชมกัน หากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศแบบนี้นะครับฝากคุณผู้ชมนั้นกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องTHaUpdateในทุกๆวันผมจะมีเรื่องราวข่าวสารจากทั่วทุกมุมโลกนะครับมาให้คุณผู้ชมคุณผู้ฟังได้ติดตามรับชมรับฟังกัน คุณผู้ชมเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับท่านสามารถสมัครสมาชิกรายเดือนกันได้ เพียงแค่เดือนละ 100 บาทเท่านั้นเองนะครับหรือว่าท่านนั้นจะสนับสนุนผ่าน Super Sticker Super Chat Super Thanks ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกัน หรือว่าท่านนั้น จะสนับสนุนผ่านบัญชีธนาคารกสิกรไทย บัญชีออมทรัพย์นะครับเลขที่บัญชีก็ 169 342 5111 นะครับ 169 342 5111 วันนี้ขอบคุณทุกๆคนนะครับขอบคุณทุกๆท่านที่มาติดตาม รับชมรับฟังเรื่องราวข่าวสารจากช่องTHaUpdateในทุกๆวันและในทุกๆข่าวที่ผมนั้นนำเสนอให้กับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังได้ติดตามรับชมรับฟังกันแบบนี้ครับ